อร่อยมากเลยนะคะทุกคน เนื้อไก่นุ่มมาก อันนี้คือพิเศษเนื้อน่องนะคะ ไม่แพงนะคะทุกคน น้ำจิ้มคือแบบอร่อยมากนะคะ ทุกคนต้องลองนะคะ
นุ่มมากข้าวก็หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำซุป ยั่วๆค่ะ
พิเศษเนื้อน่องนี่คือได้ไก่เยอะมากนะคะทุกคน รสชาติเหมือนเดิมนะคะ หนูกินเคยกินตั้งแต่สามปีที่แล้วก็ตอนนี้รสชาติก็ยังเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิมค่ะทุกคน
อันนี้ไม่ปกติไม่ชอบกินข้าวมันไก่ค่ะ แต่ร้านนี้อร่อยมาก
น้ำซุปคือแบบนัวมากทุกคน เนื้อไก่ฉ่ำๆค่ะทุกคน
อันนี้นี่ข้าวฉ่ำๆค่ะ หิวข้าวมากแต่เปิดแก๊สไม่เป็น ก็เลยต้องรอกินกับพี่ เกิดเป็นอันตาลีนี่ทำอะไรไม่เป็นจริงๆนะคะ ต้องพึ่งข้าวปลาปลากับ กับ ข้าวปลาโมอย่างเดียวค่ะ เพราะทำอะไรไม่เป็นเลย เปิดแก๊สก็ไม่เป็นค่ะ ทำเป็นอยู่อย่างเดียวคือกินค่ะ วันหนึ่งนี่กินสี่ห้ารอบค่ะ ทำอะไรไม่เป็นก็ต้องเรียกเขาป้าปาเขาป้ามน อยากกินนู่นอยากกินนี่ถ้าทำไม่เป็นก็ต้องเรียกเขาป้าปา อันนี้นี่ข้าวป้าปาก็ซื้อให้กินนะคะไม่เคยออกเงินเองค่ะ เอาแต่ปาก
เอาละค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็พอกันไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้หน่อยนะคะทุกคนค่ะ
กดไลค์นี่อย่าเจ๊เนาะ
บ๊ายบาย